สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Dawn of GAIA ก้าวใหม่โลกธุรกิจกับผมนายแพทย์วาโยอัศวรุ่งเรืองครับ วันนี้ผมจะนำเสนอคุณผู้ชมถึงแผนกลยุทธ์การทำธุรกิจที่คิดค้นขึ้นโดยชาวญี่ปุ่น เพื่อช่วยให้ธุรกิจของเขานั้นประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจบริการเช่นธุรกิจร้านอาหารหรือธุรกิจโรงแรมนั้น นอกจากปัจจัยในเรื่องของความแตกต่างของสินค้าเป็นสำคัญแล้ว การให้บริการของพนักงานบริการนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่เลยครับ แต่ปัญหาที่ธุรกิจหลาย ๆ แห่งเจอเหมือนกันก็คือ การขาดแคลนพนักงานที่จะมาทำหน้าที่บริการนี่แหละครับ วันนี้เราจะมานำเสนอคุณผู้ชมถึงวิธีการที่จะแก้ปัญหาการขาดแคลนพนักงานบริการนี้ กลยุทธ์ที่ว่านี้เป็นอย่างไร ติดตามชมครับ หากคุณผู้ชมกำลังทำธุรกิจและประสบกับปัญหาการขาดแคลนพนักงานแบบนี้นะครับ ลองนำวิธีเหล่านี้ที่นำเสนอในรายการของเราไปปรับใช้ดู ผมเชื่อว่าสามารถช่วยแก้ปัญหาของคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนครับ แล้วกลับมาพบกับกลยุทธ์ดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับ กับรายการ Dawn of GAIA ก้าวใหม่โลกธุรกิจ ทางช่อง 3 SD ทุกวันอาทิตย์ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ